สวย เลิศ เชิด หยิ่ง ออร่าออก ไปไหนต้องมีคนมอง เคยอยู่เมืองนอก New Yorker ก็ชิวๆอะค่ะ เงินเหรอหาง่าย
เอกสารนี้ใครเป็นคนทำ รู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์เท่าไหร่ ทำงานให้ดีกว่านี้ ห้ามพลาดนะ ไปทำมาใหม่ไป
โอ้รับงานครั้งหนึ่งทีหนึ่งห้าสิบหกสิบล้านนะเจ็ดแปดสิบล้าน ผมทำได้ ผมทำสำเร็จแล้ว จริง ๆ ด้วยสบายเลย น้องจะกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยง
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งถาปัตย์นะครับโอ้โห ยังไม่จบปีห้าเลยนะ มีคนมาจองตัวไปทำงานแล้ว นี่ยังไม่โม้นะครับว่าตอนทำงานเนี่ย เจ้านายเนี่ยขอขึ้นเงินเดือนให้ครับ ผมทำมาแล้วครับ ง่ายๆฮะ <laughs> โอ้โหสบาย
พยาบาลฉุกเฉิน ต้องทำงานกับแข่งกับเวลา ทุกชีวิตที่เข้ามาจะต้องรับความปลอดภัย
แล้วพ้นทุกข์ไหม
คืออะไรอะ
หืม
ฮะ อะไรเหรอ
แล้วอะไรล่ะ
แล้วอะไรล่ะ
อะไรล่ะ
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 ที่พาเราพ้นทุกข์
ธรรมะไงพาพ้นทุกข์
ไปไปหลงปั้นอากาศให้เป็นตัวอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้โง่บ้าชั่วทุกข์ กินเหล้าเนี่ยกินเหล้าแล้วให้มันรู้สึกเป็นสุขคืนเครงไงนะแรกๆมันก็ยังไม่สุขหรอกเหล้ามันยังไม่พอพอเหล้ามันพอเนี่ยมันจะมันจะสุขอยู่นะมันจะโอ้โหกึ่มเลยนะโอ้สุขเก็บไว้ได้ไหม ไม่ได้หรอกพอพอมันพอที่จะสุขอีกสักพักเป็นไงมันจะเกิน พอเกินเสร็จเป็นไง ทีนี้อ้วก อ้วกอ้วกเนี่ยมันจะสุขหรือทุกข์ทุกข์เคยอ้วกไหมเคยอ้วกไหมเออสุขหรือทุกข์ทุกข์ <laughs> มันจะได้สุขอยู่แวบหนึ่งนั่นนะจิตที่มันมโนได้สำเร็จมันจะฟับเดียวเท่านั้นนะ กิเลสเนี่ยมันสร้างสุขได้เก่งสุดได้แค่ฟับเดียวเท่านั้นจริงๆนะแล้วก็หายไป เวลามีกิเลสอะไรเข้ามามากๆมันอยากได้อะไรให้พิจารณาอันนี้ อนัตตาทั้งไม่เที่ยง ทั้งไม่มีตัวตนทั้งเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงหรอกไอ้ความรู้สึกสุขที่คุณพยายามสร้างขึ้นมานี่นะต่อให้สร้างขึ้นมาได้จริงจริงๆมันไม่มีมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเสร็จแล้วก็หายไปเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนแล้วมันเป็นอสุภะ มันไม่ใช่สภาพสุขมันเป็นทุกข์ มันเป็นความโง่ของคนในโลกแต่คนในโลกเนี่ยเขาคว้าสิ่งนี้กันไหม เขาถือว่าเป็นความสุขสูงสุดในชีวิตเลยใช่ไหม นี่คือความสุขสูงสุดในชีวิตของคนในโลกคือ สุขที่ไม่มี เขาคว้าได้แค่นี้แหละ แล้วแย่งกันจังเลยแล้วเขาก็ปั้นเอานะว่าถ้าได้อันนี้ถ้าได้อบายมุขอย่างนี้ถ้าได้กามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างนี้ถ้าได้โลกธรรมลาภยศสรรเสริญ อย่างนี้ถ้าได้อัตตาเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้สมใจหมายสภาพดีอย่างนั้นอย่างนี้สมใจหมายจะสุขใจ โอ้จะสุขใจชอบใจโอ้แต่ถ้าไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจ แล้วแต่ใครจะตั้งสเปคไว้แบบไหนแล้วก็จะปั้นอากาศให้เป็นตัวสุขแวบแล้วก็ละลายไปแท้จริงมันไม่มี ไงไปอยากได้สิ่งไม่มีเป็นไงก็เป็นทุกข์ไปอยากได้สิ่งที่แวบเดียวแล้วก็หมดแวบเดียวแล้วก็ไม่ได้แวบเดียวแล้วก็ไม่ได้อยากได้อยากได้อยากได้มันจะคว้าได้ไหม คว้าได้ยั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนแล้วสุขมันจะอยู่นานไหมไม่นาน มันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเลย อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ก็ทุกข์สิไปอยากได้สิ่งที่มันไม่ได้ไปอยากได้สิ่งที่มันไม่ได้แล้วก็เที่ยวอยากได้อยู่นั่นแหละที่ไม่มีไม่มีบ้าไปถึงไหนอะฮะ บ้าบ้าไปถึงไหนบ้าไปถึงทุกข์นี่แหละ โอ้โหใครฟังธรรมะวันนี้ดีๆสินะเลิกบ้าได้เลยนะพอเลิกบ้าเป็นไงเป็นอิสระจากบ้าเลยเป็นอิสระจากทุกข์เลยนะไม่ต้องอยากได้อยากเป็นอยากมี ไอ้สุขปลอมพวกนี้โอ้ยสบายจังเลยโลกนี้ไม่มีอะไรสบายแล้วพ้นทุกข์ละเบิกบานแจ่มใสเลยกังวลไม่ต้องอยากไม่ต้องทุกข์เลย สุขที่ไม่มีเราไม่ต้องไปอยากได้สบายสบาย ไม่ต้องอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรมันจบเลย เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดท่านมาหยุดท่านก็ทุกข์ต่อไปเถิด แค่หยุดสบายไหม สบายเลยหยุดคว้าสุขที่ไม่มี หยุดสร้างสุขที่ไม่มีแล้วที่เมื่อยเมื่อยต้องใช้พลังนะสร้างสุขที่ไม่มีสร้างว่าถ้าได้แล้วจะเป็นสุขถ้าได้แล้วจะเป็นสุขให้มันไม่มีนั่นแหละแล้วก็สร้างถ้าได้จะเป็นสุขต้องใช้พลังนะเสร็จแล้วก็ใช้พลังไปหามาด้วยเนาะ ใช้พลังไปไขว่ไปคว้ามาด้วยนะเปิดโอ้ยเอาให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ทุกข์อยู่งั้นแหละถ้าได้เป็นไง ถ้าได้ก็แค่จริงๆมันไม่ใช่สุขหรอกแค่ลดทุกข์ชั่วไปมันอยากได้มันไม่ได้ก็เป็นทุกข์ได้เป็นไงมันระงับทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งปั้นความรู้สึกสุขมาได้แวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปเลยเอ้าไม่มีอีกแล้ว พักยกโอ้แต่ก็พอใจละพักยกแต่เป็นไงอยากได้อีกอยากได้อีกถ้าได้จะเป็นสุขถ้าได้จะเป็นสุข ถ้าไม่ได้จะเป็นทุกข์ มันก็คิดอยู่แค่นี้นะมันคิดเก่งได้แค่นี้ กิเลสมันคิดเก่งได้แค่นี้แหละถ้าได้จะเป็นสุขถ้าไม่ได้จะเป็นทุกข์ถ้าได้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์ได้เป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์คิดเก่งอยู่แค่นี้ฉลาดไหมนี่ฉลาดไหมนี่ มันก็โง่อยู่แค่นี้แหละ ไปไงไม่ได้ก็ทุกข์ พอได้ไปไงอ่าสุขชั่วคราว แล้วก็หมดไปกลัวจะไม่ได้มาอีก ได้เป็นสุขไปไงกลัวจะหมดไปอุ้ยไม่อยากให้มันหมดไปไม่อยากให้มันหมดไปอยากให้สุขนี้ไปตลอดอยู่ไปตลอดมีไหมมีไหม มีความรู้สึกนี้ไหม ถ้าได้แล้วอู้อยากให้มันอยู่ไปตลอดอยากให้มันอยู่ไปตลอดอืมแล้วมันอยู่ไหม ไม่อยู่มันหมดไปหมดไปแล้วเป็นไงโอ้ไม่อยากให้หมดไปโอ้แต่หมดไปแล้วโอ้กลัวจะหมดไปหมดไปแล้วเป็นไงกลัวจะไม่ได้มาอยากได้มากลัวไม่ได้มา <laughs> มันเป็นยังไง ชีวิตเอาเท่านี้ ชีวิตจะทำอยู่เท่านี้นะ วันๆนี่ไม่ทำอะไรเลยนะทำแต่นี่นะ ฉลาดหรือโง่บ้าทั้งโง่ทั้งบ้า ตกลงทุกข์หรือสุข ทุกข์ โอ้บัดทั้งโง่ทั้งบ้า ทั้งทุกข์ <laughs> แล้วก็วนอยู่ในนี่แหละวัฏฏะวนอยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ วนอยู่ในโง่ในบ้าในทุกข์นี่แหละวนอยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ แล้ววนเรื่องเดียวหรือหลายเรื่อง <laughs> หลายเรื่องคนเรามันช่างโง่ช่างบ้าช่างทุกข์หลายเรื่องจริงๆเนาะ แล้วเท่าเดิมไหมมากขึ้นไปเรื่อยมากขึ้นไปเรื่อยคนที่เขาหลงนี่นะอันนี้คือความหลงในแท้จริงเลยมันหลงสุดๆจริงๆนะเขาหลงอยู่ในนี้นะแล้วเป็นไง โง่ บ้า ทุกข์ โง่บ้า ทุกข์ ชั่ว ไปหลงอย่างเนี้ยได้แค่สี่เนี่ยละเกิดมาคนเรามันไม่ทำอะไรหรอกทำโง่ทำบ้าทำทุกข์ทำชั่ว ไปไปหลงปั้นอากาศให้เป็นตัวอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้โง่บ้าชั่วทุกข์ เวลามีกิเลสอะไรเข้ามามากๆมันอยากได้อะไรให้พิจารณาอันนี้ อนัตตาทั้งไม่เที่ยง ทั้งไม่มีตัวตนทั้งเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงหรอกไอ้ความรู้สึกสุขที่คุณพยายามสร้างขึ้นมานี่นะต่อให้สร้างขึ้นมาได้จริงจริงๆมันไม่มีมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเสร็จแล้วก็หายไปเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนแล้วมันเป็นอสุภะ มันไม่ใช่สภาพสุขมันเป็นทุกข์
แล้วอะไรล่ะ
อะไรล่ะ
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 ที่พาเราพ้นทุกข์
ธรรมะไงพาพ้นทุกข์